หรือเราใช้อยากใช้ฟรีเนี่ยแล้วก็ให้ดาวน์โหลดตัวที่ไม่มีคำว่าพรีเมียมนะครับ สวัสดีครับเพื่อนๆครับผมชาญ AP Techlife นะครับสำหรับคลิปนี้นะครับเราจะมาแนะนำตัวโปรแกรมสำหรับตัดต่อนะครับ สำหรับตัดต่อในตัว Huawei MatePad Pro ตัวนี้นะครับผมก็แนะนำตัว KineMaster นะครับผมก็เป็นโปรแกรมเป็นแอปยอดนิยมสำหรับการตัดต่อในมือถือนะครับถ้าเกิดเรามาใช้ในแท็บเล็ตเนี่ยรับรองว่ามันก็จะใช้งานง่ายขึ้นเพราะจอมันใหญ่ขึ้นนะครับมาเรามาที่หน้าจอกันนะครับ ก็เราเข้ามาที่โปรแกรมนะครับตัวโปรแกรมนี้ก็จะมี หน้าตาดูเรียบง่ายแบบนี้นะครับซึ่งตอนแรกก็จะมีปุ่มอยู่สามปุ่มนะครับปุ่มแรกจะเป็น Store นะครับ ซึ่ง Store พอเข้าไปเนี่ย ก็จะมีพวก Footage มีอะไรต่างๆ เอฟเฟกต์อะไรให้ดาวน์โหลดนะครับแต่ตรงนี้นี่คือถ้าเกิดว่ามีคำว่าพรีเมียมนี่จะหมายถึง แบบเสียเงินให้กับเขานะครับถ้าเกิดเราใช้อยากใช้ฟรีเนี่ยแล้วก็ให้ดาวน์โหลดตัวที่ไม่มีคำว่าพรีเมียมนะครับอย่างอันแรกเนี่ยมันเป็นของ KineMaster Asset นะครับซึ่งตัวนี้ ยังไม่ต้องดูก็ได้นะครับรู้สึกจะพรีเมียมหมดเลยนะครับลงมาที่ตัวนี้นะครับก็จะมีพวกเอฟเฟกต์ต่างๆนะครับในการทำอย่างอันนี้ทำรูป ให้มันเป็นแบบ มืดๆอย่างนี้นะครับก็คืออันนี้แจกฟรีนะครับไม่มี ไม่มีคำว่าพรีเมียมกดดาวน์โหลดได้เลยครับอย่างนี้ครับ อ่ามันก็จะเข้ามาในตัวโปรแกรมตัว Asset ของเราแล้วนะครับกด back ครับผมกลับมานะฮะ อ่าอย่างตัวนี้นะครับตัวนี้เป็น transition นะครับ transition ก็จะเป็นพวกการเปลี่ยนผ่านของของวิดีโอของรูปนะครับว่าเราจะให้เปลี่ยนผ่านแบบไหนนะครับ ก็จะมีหลายรูปแบบนะครับ อย่างอันนี้อันนี้อันนี้ก็จะฟรีนะครับอ่าผมกดติดตั้งไปแล้วนะครับโอเคครับกด back ออกมาครับ เราลองเปลี่ยนมาอันนี้ดูนะครับอันนี้ก็จะเป็นพวกเขาเรียกว่า overlay นะครับตัว overlay นี่คือเป็นแบบเหมือนกับอะไรที่มันแปะอยู่ด้านด้านบนของคลิปนะครับก็คืออย่างเช่นตรงนี้ก็จะแบ่งเป็นสามอย่างก็จะมี animation นะครับแล้วก็มีสติ๊กเกอร์นะครับสติ๊กเกอร์แล้วก็มีพวก text text นี่ก็อันนี้ไม่มีให้โหลดนะครับเพราะเป็นแบบพรีเมียมหมดนะครับอย่างสติ๊กเกอร์นี่ก็มีเยอะแยะนะครับสติ๊กเกอร์แบบเอาไปแต่งให้มันคิกขุนะฮะแต่ตรงนี้รู้สึกว่าจะพรีเมียมหมดเลยมีอันนี้นะครับที่ดาวน์โหลดได้นะครับก็ลองดาวน์โหลดมาดูนะครับ โหลดเสร็จแล้วก็กด back ครับ ต่อมานะครับมาดูที่ text ครับก็จะมี text ต่างๆเป็นฟอนต์ให้เราเลือกนะครับมากมายเลย แล้วยังมีภาษาเกาหลีนะครับมีญี่ปุ่นนะครับแล้วก็มีภาษาจีนก็มีไทยก็มีนะครับ มากมายเลยครับดาวน์โหลดเก็บไว้สามารถเอาไปแก้ไขในตัวแอปได้นะครับ ผมลองโหลดดูวันนี้ติดตั้งแล้วนะครับ กด back ครับผม มาต่อมานะครับไอ้นี่ก็เป็นเพลงที่เขาให้เราโหลดไปใช้ได้นะครับ แต่รู้สึกว่าจะพรีเมียมเกือบหมดนะครับก็จะมีบางตัวนะครับที่อย่างตัวนี้ฟรีผมก็กดติดตั้งเรียบร้อยนะครับกดดาวน์โหลดนะครับ ส่วนตัวนี้จะเป็นคลิปนะครับ เป็นคลิปที่เอาไว้สำหรับ เอาไว้ใช้งานในตัวของของคลิปของเรานะครับ เอาไปใส่เพิ่มความสวยงามนะครับ ตัวนี้ โอเค เดี๋ยวเรากลับมาที่ตัวโปรแกรมเลยนะครับ มาที่หน้าหลักของโปรแกรม เดี๋ยวอธิบายตรงนี้ก่อน ตัวนี้ก็คือตัวของ YouTube ของทางทาง เออเป็น YouTube ของทางแอปเขานะครับ ซึ่งโอเคเราเราไม่ต้องไปดูก็ได้นะฮะ กด back ออกมาครับ เราเข้าไปที่ตัวแอปเลยนะครับ มันก็จะมีให้เลือกอัตราส่วนนะครับ ซึ่งมันก็จะมีแนวนอนแนวตั้งแล้วก็แบบหนึ่งต่อหนึ่งนะครับ ซึ่งเราก็แน่นอนเราใช้ตัวนี้ครับ สิบหกต่อเก้า ครับ พอเข้าไปปุ๊บนะครับ มันก็จะให้เลือก footage ต่างๆ ที่เราต้องเอาไปติดตัดต่อนะครับ ซึ่งตอนนี้เราไม่ต้องยังไม่ต้องเลือกก็ได้นะครับ เราจะมาดูองค์ประกอบของตัวแอปกันก่อน กดปิดก่อนนะครับ พอเข้ามาในส่วนของหน้าหน้าจอของแอปเนี่ย มันก็จะมีส่วนประกอบต่างๆนะครับ อย่างตรงนี้นะครับเขาเรียกว่าเป็นส่วนของการโชว์ตัวอย่างของคลิปนะครับ ตรงนี้เป็นไทม์ไลน์นะครับผมในการเรียงคลิปต่างๆนะครับ ตรงนี้ก็เหมือนกับเป็นเครื่องมือในการ ทำงานนะครับ และตรงนี้ก็เป็น store แบบที่ผมให้ดูตะกี้นะครับ และตรงนี้เป็นปุ่มเล่นนะครับ อันนี้เป็นปุ่ม export นะครับ อันนี้เป็น undo นะครับ อันนี้ redo นะครับ อันนี้ setting นะครับ แล้วอันนี้คือ เวลากดแล้วเนี่ย ตัว layer เนี่ยมันจะเต็มจอนะครับ เดี๋ยวเราลองมาทดสอบกันเลยดีกว่า ลองใส่เล่นๆนะครับ กด media ครับ ผมมี footage สั้นๆนะครับ ลองใส่มาดูมันก็จะเป็นแบบนี้นะครับ พอกดตรงนี้ปุ๊บมันก็เต็มจอ มันจะมีตรงนี้ เล็กๆให้ดูนะครับ ขยับได้ นี่มันเป็นรูปภาพนะครับ แต่ถ้าเกิดว่าเรากดปิดก็ได้ ให้มันเป็นแบบ layer ล้วนๆเลยจะตัดต่อไม่ต้องมีอะไรบังนะครับ หรือว่าจะกลับเป็นเหมือนเดิมก็ได้ครับ นะกลับไปเป็นเดิมก็ได้นะครับ อันนี้คือการ แนะนำคร่าวๆนะครับสำหรับตัวโปรแกรม KineMaster นะครับ ว่า องค์ประกอบของมันมีอะไรบ้างนะครับ ส่วน เดี๋ยวในคลิปหน้านะครับ ผมจะมาแนะนำ การเพิ่มคลิปการ ใช้งานใน step ต่อไปนะครับ ว่ามีอะไรบ้างนะครับ แล้วติดตามคลิปหน้าด้วยนะครับถ้าเกิดชอบคลิปนี้นะครับ ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งด้วยนะครับ จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆนะครับสำหรับคลิปนี้เท่านี้ครับผม ขอบคุณครับ สวัสดีครับ